คือสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนที่คนอื่นเขาปิดบังเราค่ะ การได้รับรู้สิ่งที่แบบไม่เคยรับรู้มาก่อนค่ะ ได้รู้ความจริงบางอย่าง
มองเห็นทั่วถึงครับ
เห็นอะไรที่เป็นจริงอะไรแบบนี้มั้งคะ
ตาสว่างคือรู้แจ้งเห็นแจ้งในทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบที่เป็นอยู่ไงแบบว่าเหมือนว่ามองเห็นชัดขึ้นน่ะตาสว่างมองเห็นแบบทะลุปรุโปร่งไปเลยอ่ะ
สำหรับแนวคิด ของเยาวชนตาสว่างนะครับ เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นว่าปัจจุบันนี้มีปัญหาเยาวชนมากมายที่ เกิดขึ้นในสังคม แต่ว่าขาดกลุ่มแกนนำเยาวชนที่เข้ามาสะท้อน หรือว่าสร้างปัญหาให้เกิดเป็นประเด็นสาธารณะ เพื่อให้ผู้คนได้รับรู้ แล้วก็มาช่วยกันถกเถียง วิพากษ์หรือร่วมกันสนับสนุนในเรื่องของการแก้ไขปัญหา
ศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาวะเด็กและเยาวชนภาคอีสาน ได้จัดอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชนตาสว่าง ในวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา น้องๆ ได้ทดลองสะท้อนปัญหาที่ระดมกันออกมาในรูปแบบของการเสวนา
ค่ะเราจะมาพูดกันในเรื่องของปัญหาการเรียนนะคะ ปัญหาในเรื่องของการเรียนก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียใช่ไหมคะ ข้อดีนะคะก็คือมีความรู้นะคะ แล้วก็มีทักษะในการแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ที่ดี มีศักยภาพ มีการพัฒนาตนเองในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ส่วนข้อเสียของการเรียนนะคะ ข้อแรกก็จะเป็นขี้เกียจเรียน เพราะว่าคิดว่ายากนะคะ ข้อที่สองเครียด อาจจะเป็นเพราะแบบว่าการเรียนหนักเกินไปหรือว่า
สวัสดีค่ะพวกเราเป็นแกนนำเยาวชนนะครับ ตาสว่างยังกล้าดีนะครับ ในวันนี้นะครับพวกเราก็จะมาเสวนานะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเมืองอุบลนะครับ
เด็กควรจะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมต่างๆ เพื่อที่จะให้ มีประโยชน์และก็มีคุณค่าต่อสังคมนั้นแนวคิดการเกิดเด็กตาสว่างก็คือเด็กได้มีความรอบรู้เรื่องสังคมรอบข้างให้กว้างขึ้นในหลาย ๆ ด้านและสามารถที่จะวิเคราะห์สามารถที่วิเคราะห์สังเคราะห์ปัจจัยต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมได้นะครับ
ทุกวันนี้นี่ปัญหาที่เห็นเป็นข่าวกันทุกวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำแท้งการท้องก่อนวัยอันควรนะครับ ซึ่ง ในปัญหาเหล่านี้นี่ก็จะเกิดจาก เด็ก เยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แล้วก็ ปัญหา นี้เนี่ยจะนำไปถึงปัญหาความรุนแรงแล้วก็ปัญหา ความแตกแยกทางครอบครัวได้ด้วย
เยาวชนตาสว่างเนี่ยเป็นแกนนำเยาวชนที่จะต้อง เข้ามาทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับกลุ่มเยาวชน หรือว่าสร้างประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เป็นประเด็นสาธารณะ แล้วก็เข้ามาจัดการแก้ไขรวมไปถึงสำรวจความคิดเห็นของผู้คนในสังคมว่าจะมีวิธีการแก้ไขอย่างมีส่วนร่วมยังไง
การขับเคลื่อนสังคมโดยเด็กและเยาวชนเนี่ยจะมีพลังนะครับถ้าหากว่าเด็กได้มาคิดวิเคราะห์ในเรื่องต่างๆอย่างเช่นมีประเด็นของการใช้สื่ออย่างไม่เหมาะสมเด็กจะต้องลุกขึ้นมาดูว่าสื่อนั้นไม่เหมาะสมอย่างไรอธิบายให้ได้เป็นฉากๆว่าวัฒนธรรมของเราเป็นแบบนี้ถ้ามีสื่อแบบนี้จะทำให้เกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองในสังคมเด็กจะต้องมีความรู้และจะต้องดำเนินการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นการยื่นหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำสื่อออกมาเผยแพร่ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งไม่ดีต่อสังคมเดินไปคุยกับบริษัทผู้ผลิตสื่อว่าถ้าทำสื่อออกมาอย่างนี้จะเกิดผลกระทบอะไรต่อสังคมบ้างนั่นคือเด็กได้เกิดตาสว่างขึ้นมาแล้วและได้ขับเคลื่อนเพื่อที่ให้กระทบต่อสังคมและทำให้สื่อร้ายมันหายไปได้ด้วย
ส่วนกิจกรรมต่อไปที่จะดำเนินการนะครับ ก็จะดำเนินการในเรื่องของการขยายผล ให้เกิดเยาวชนตาสว่างขึ้นใน 4 พื้นที่ด้วยกันก็คือจังหวัด ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญนะครับ ซึ่งเป็น 3 พื้นที่ที่เหลือ เนื่องจาก 1 พื้นที่ดำเนินการไปแล้วคืออุบลราชธานี โดยต่อไปเนี่ยเยาวชนกลุ่มนี้ก็จะมี บทบาทหน้าที่ทางสังคมนะครับ โดยการที่จะมาเป็น กลุ่มเยาวชนที่จะมาสะท้อน แนวคิดหรือว่าทัศนคติต่อปัญหาสังคมที่เกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมีการผลิตสื่อสร้างสรรค์ ในประเด็นที่น่าสนใจนะครับของกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ขึ้นครับ